I was busy thinking.
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาลองเล่นแอป Fudy Cam นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่า Android มีหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมใช้ iPhone ไง แล้วก็ลองเล่นดู เฮ้ย มันก็ใช้ได้อยู่นะครับ มันเป็นเกี่ยวกับ กล้องนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดแล้วก็เล่นกันเลยครับปึ๊บ พอเปิดมาครับ ก็จะเข้าโหมดกล้องเลยนะครับ มัน จะเน้นเรื่องการถ่ายภาพโดยกล้องนะครับเดี๋ยวผมลองสลับมากล้องหน้านะครับ แบบนี้ก็ได้ครับ ย้อนแสงแบบอินดี้แล้วกันครับ <laughs> ก็พอเปิดมานะครับ เดี๋ยวมาดูคำสั่งด้านบนก่อนนะครับ ด้านบน แตะเข้าไปครับที่เป็น3จุดนะครับ มันก็จะมีเส้นกริดนะครับเราควรจะเอาเส้นมาไว้นะ แล้วก็มี setting ครับอันนี้ช่างมันครับ ไม่สนใจ แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็เป็นสลับกล้องหน้ากล้องหลังครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างตัวนี้ นะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นสัดส่วนภาพนะครับ กดเข้าไปสิปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มี original 2แบบนะครับ มี1 1 ต่อ 1นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น4 ต่อ 3นะครับ อันนี้ อ่ะ ถัดมาครับ ถัดมาเป็นเหมือนคำสั่งเบลอครับ นี่ครับ กล้องมันเบลอให้เราเห็นไหมครับ ข้างมันเบลอนะครับ สวยอยู่นะครับ แล้วก็ อันต่อมานะครับ ปึ๊บ มันเป็น ความเบลอข้างหลังมันเลือกสีได้ครับคุณผู้ชม นี่เห็นไหมครับ เฮ้ย ผมไม่ค่อยเห็นแอปถ่ายรูปทำแบบนี้ได้นะ นานๆจะเจอแอปนี้สักทีนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ สวยอยู่นะ นี่ครับ สีเหลืองเข้ากับเสื้อผมเลย ถ้าเสร็จแล้วทำไงครับ ก็ กดถ่ายเลยมั้ง กดถ่ายที่ ปึ๊บ ถ่ายไปแล้วครับ ถ่ายแล้วก็เซฟให้เลยครับ ใช้ได้นะครับ อ่ะ ต่อมาครับ ตรงนี้ถัดมาก็จะเป็นตั้งเวลาครับ มี 3 วิ 5 วิ 10 วินะครับ แล้วก็ปิด โอเค ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับโหมดการถ่ายภาพนะครับ อ่ะ ด้านล่างลงมาอีกนิดนึงครับ เป็นคำสั่งวิดีโอครับ ข้างๆกับ photo ลองกดดูนะครับ อ่ะ การตั้งค่านะครับ ตรงนี้ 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 ตรงนี้เหมือนกันหมดนะครับ น่าจะใช้ด้วยกันได้ครับ การถ่ายวิดีโอนะครับ ผมลองถ่ายแล้วครับ 1 นาทีมันได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันถ่ายจนเมมหมดได้หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันถ่ายได้กี่นาที 2 นาที 3 นาที 4 นาที อันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับ ลองแค่ถ่ายนาทีเดียว เวลาไปอัพใน IG มันก็ให้ไม่เกิน 1 นาทีนะครับ โอเคนะ ผ่านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูถัดลงมาอีกครับ นี่ครับ ด้านล่างสุดจะเป็นรูปครับ เลือกรูปมาแต่งนะครับ อ่ะ ผ่านก่อนนะ แล้วก็ตรงกลางก็เป็นกล้องนะครับ มีวิดีโอกับภาพถ่ายนะครับ แล้วก็ถัดลงมาอีกครับตรงนี้ มันก็จะเป็นคำสั่งสุ่มครับ สุ่มใช้ฟิลเตอร์ครับ นะครับ สุ่ม แล้วก็ ถัดมาครับ ถัดมาสุดๆนี้ก็เป็นฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์นะครับ เลือก ครับ เลือกได้ ว่าจะเอาแบบไหน มีเยอะเหมือนกันเนี่ย เยอะอยู่นะ ก็ไม่น้อยนะครับเนี่ย เยอะอยู่ เยอะอยู่ นี่ครับ สีละมุนละไมเลยนะครับ ซ้ายสุดก็จะเป็น ฟิลเตอร์โชว์นะครับ ว่ามันมีตัวไหนโชว์บ้างช่างมันนะครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ ง่ายมากลองถ่าย เอาภาพนิ่งดีกว่า 3 2 1มันก็ save ให้เราแล้วครับ เปิดอัลบั้มดูซิ มันอยู่ไหนครับ นี่ไง อยู่นี่ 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 หน้าเหลืองๆนี่ครับ <laughs> เสร็จแล้วครับ ทีนี้มันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งคือเอารูปมาแต่งนะครับ ก็ด้านล่างนี่ครับ กดเข้าไปหารูปมาแต่งนะครับ เดี๋ยวเอารูปนี้แล้วกันครับ ผมแต่งมาจาก PicsArt นะครับคำสั่งแต่งก็คือตรงกลางนะครับ ตรงกลางนะครับ ซ้าย save ขวาลบครับ ทีนี้ก็จะมีนี่ ตัวฟังก์ชันให้เราใช้เยอะแยะเลยนะครับ ลองมั่วดูนะเดี๋ยวผมใช้คร่าวๆให้ดูก็จะมี เอฟเฟกครับ เอฟเฟก กับการปรับสีนะครับ มันสามารถลดเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เสร็จแล้วก็กดถูกก็คือใช้ได้นะครับต่อมาครับ เป็น Portrait ครับ มันจะคำนวณ AI ให้เราเองนะครับ ซึ่ง ผมก็ดูไม่ออกเลยครับว่ามันยังไงครับ พอคำนวณแล้วนะครับ มันก็จะมีคำสั่งย่อยมาอีกนะครับ ของ Portrait ปรับแต่งเป็น auto ครับ อ๋อ อันนี้คือจะแต่งหน้าแต่งอะไรให้หมดเลยนะครับ ลดเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ก็จะมี Smooth ไว้อะไรพวกนี้ครับ ลองเล่นดูครับ ผมไม่ค่อยชำนาญเรื่องการแต่งหน้าผู้หญิงเท่าไหร่นะครับ ต่อมาครับ โหมด Adjust ครับ ก็ ปรับสีแสงแบบ manual ครับ ปรับเองนะครับ อันนี้ไม่ซับซ้อนเนาะ ไม่งงเนาะ แล้วก็ Shadow Shadow มันก็จะมีเมนูย่อยของมันนะครับ พอ Adjust ปุ๊บ มันก็จะมีย่อยของมันเนี่ย ก็จะมีเนี่ย Bright Saturation อะไรพวกเนี้ยนะครับ ลองเล่นดูครับผมออกจากโหมด Adjust แล้วก็ มีโทนด้วยครับ โทน โอ้ โทนมีให้เลือกสำเร็จรูปเหมือนเยอะเหมือนกันครับ นี่ครับ มันก็จะให้ดูว่าเส้น curve มันไปแนวไหนนะครับ reset ปุ๊บ ได้อยู่ครับ นี่มีตรงเลือกตรงนี้เลือกเส้นเองครับ ปรับเองนะครับ ด้านล่างเห็นไหมครับ ปรับแดง ปรับเขียว ปรับฟ้าอะไรพวกนี้ครับ ปรับรวมๆผ่านนะครับ แล้วก็ blur ครับ blur มี3แบบครับ blur ทั้งหมด blur เป็นขีด blur เป็นเส้นแบบนี้ครับ ไม่ค่อย work ครับ ผ่านนะครับ แล้วก็ crop ก็มีสัดส่วนให้เราเลือกครับ ชอบอันไหนก็กดถูกเลยครับ แล้วก็อันนี้หมุนภาพครับ ทั่วไปครับ ทุกแอปมี ก็มี slim ครับ ไอโหมด slim ครับ slim นี่ปรับได้ครับ แต่ว่ารูปนี้มันไม่เห็นสัดส่วนครับ อ๋ออันนี้มันสามารถดึงเข้าไปได้ด้วยครับอันตรงกลางเนี่ย ดึงเข้าดึงออกครับแต่ว่าผมว่ามันยากไป ผ่านดีกว่า นะครับลองเล่นดูครับก็แค่ดึงเข้าดึงออกครับแต่ดึงให้มันผอมให้มันยากครับมันต้องจับอยู่กับมันสักพักครับอันนี้ขาครับขา ยืดขาครับแต่ว่ารูปนี้มันไม่มีขาครับก็เลย <laughs> ไม่เหมาะนะครับก็แค่เนี่ยครับ ดึงเข้าดึงออกแบบนี้ครับ ต่อมาครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็น ผิวหน้านะสแตมป์หรือเปล่า ผมลองเล่นดูดิสแตมป์ไหม ดึงยังไงวะเนี่ย เลือกจุดเหรอ มันก็คือการสแตมป์จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งผมว่ามันเมนูมันใช้ยากไปครับไม่ต้องไปใช้หรอกครับดูสิครับ เนี่ยแตะจุดอีกหนึ่งจุดแล้วแตะอีกจุดหนึ่งจุดใช่ไหม ดึง ปรับตรงนี้เหรอ เนี่ยครับ แล้วก็กดถูกโอ้โหผมว่ายากไปครับ อย่าครับผมว่ายากเกิน มันไม่ควรจะใช้ยากแบบนี้ครับแล้วก็ ตัวนี้ครับเป็นสัดส่วนครับ ไอตัวฟิตนี่คือ ปรับ ขอบเห็นไหมครับขอบด้านข้างเลือกเงาได้ อันนี้คือมันเป็นสัดส่วน1:1อยู่แล้วไงแต่ถ้ามันเป็นแนวยาวมานะครับมันก็จะปรับให้เต็มเฟรมแบบนี้ครับ นี่ครับให้มันเต็ม1:1ครับ แล้วก็มีปรับเนี่ยขอบ มนขอบโค้งนะครับใส่เงานะครับลองเล่นดูแล้วกันนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ก็ใส่สติกเกอร์ปกติครับซึ่งมีน้อยมากครับไม่เอา แล้วก็เฉดครับ ก็คือการไล่สีครับ มีเงา มีแสงส่องแบบโน้นนี่นั่นครับปรับลดเปอร์เซ็นต์ได้ครับ ไม่ดีครับผมว่าแอปอื่นก็มีครับไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่แล้วก็ต่อมาครับเป็นเฟรม ใส่กรอบ อ่ะ โอเคครับประมาณนี้ถูกไปแล้วก็กด save ด้านบนครับลอง save ให้ดู เรียบร้อยครับมัน save แล้วนะครับ เราไปเปิดให้ดู เดี๋ยวเปิดไฟล์ให้ดูครับ อันนี้มาแล้วครับที่เมื่อกี้ครับ สรุปครับ แอปนี้มันก็ดีครับแต่ว่าผมปลื้มตอนที่มันเป็นกล้อง มีเงาแบบนี้มากกว่าครับเนี่ย <laughs> สีเหลืองๆเนี่ย ผมชอบครับผมชอบตรงนี้แค่นั้นเองครับแล้วก็ฟิลเตอร์ครับ เหมาะกับการถ่ายวิดีโอนะครับ เหมาะสุดแล้ววิดีโอนะครับ เพื่อนๆลองนะครับลองเข้าไปเล่นดูนะครับ เนี่ยแอปเนี่ยชื่อว่า Fudy Cam ครับ iPhone มีแต่ไม่รู้ Android มีหรือเปล่านะครับโอเคครับลองโหลดมาเล่นดูนะครับชอบไม่ชอบยังไงลองคอมเมนต์บอกนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องผมด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีจ้า